บุญรอดก็อยู่กับยายค่ะ บุญรอดอยู่กับยายสองคนนะคะ แม่บ่ฮู้แม่ไปไสแม่ทิ้งบุญรอดไปไหนบุ บุญรอดก็เลยร้องใหญ่เลย ยายก็เลยมาหาบุญรอดค่ะ ยายก็เลยมาหาบุญรอด มาอยู่เป็นเพื่อนบุญรอดอันนี้เอา นี่ก่อน บุญรอดอยู่คนเดียวบุลูกบ่ ย่านบ่บุญรอดย่านบ่ บุญรอดกลัวบ่ อมเลยอมเลยอมเลยบ่ต้องออกมาอมอมอม อมเข้าปากอ้าม ตบมือตบมือเก่ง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 ตบมือ แตะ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  มีแต่ยุงกินหน้ากินตาเนาะรอดเอ้ย มีไผเดียวเลเนาะ แต่ละวันนะได้กินข้าวหรือเปล่าแกน่ะ หรือนอนอยู่บนมือบนเวน จกทำไมบ่ต้องจก จะจกทำไม จะจกเพชรยัง บอกเธอจกให้น้องบอกเธอ น้อยนี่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 น้อย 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 อ่ะ อ่ะมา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  อืม อ่ะ ดึงดึงอ่ะดึงดึง ดึงดึง ดึง กินมาม่ามยังมาม่ามกินยัง มาม่ามกินยังมื้อนี้ มาม่ามกินยัง กินมาม่ามยัง กินมาม่าม นั่นนั่นนั่นดูรอดดูนู่นนู่น เอฟ ซีนู่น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  นั่นนั่นนั่น ถูกครับกันถูกครับกันถูกครับ นี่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 นั่นนั่น ถูกครับกัน ถูกตีหลายจนสมองเลอะเลือนบอกแกหืม หืม หืม ถูกแม่ถูกแม่แกตีสมองเลอะเลือนบ่ เอ้ยเน่เน่ไม่เอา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 อยู่เฉยเฉย อยู่เฉยเฉยยายบอกให้มันรู้เมืองมั้งเนี่ยรู้ไหมเนี่ย น่า คนขี้น้อยใจอ่ะ ไม่ไปไม่ไป ไม่ไปยายกับแก่จกกินตับ กับแก่มันจกกินตับกินตับไผกะตินตับบุญนอด กินตับไผกะกินตับบุญรอด กกแก่มันจกกินตับกินตับไผก็กินตับบุญรอด กับแก่มันจกกินตับ กินตับไผก็กินตับบุญรอด โอ้ โห โอ้ยเห็ดเพิ่นบ่ได้แล้วเพิ่นงอกอืม นั่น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 เบิ่งลูกผมเป็นผู้ใดนั่นน่ะ นั่นว้ายขี้ไล่ว้าย ว้ายขี้ไล่มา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  ยายเอามามาให้กินไหม กินมามามา ไหนเอามามา อ่ะมามา งับ
งับ
งับ เอากินมามามา ดูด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 อืม ดูดมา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  เอาดูดดูดดูดมามาเด้
เต่า
เต่าเต่าเต่าดูดมัมก่อนดูดมัมก่อนเร็วเร็ว เอาดูดมัมก่อนไม่เอาเต่าเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาทีหลังกินนมก่อน บอกกินนมปะ
เต่า
กินนมไหมกินนม กินนมแล้วกินนม
นม
นมนี่ไงนมจากเต้านี่นมจากเต้านมจากเต้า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  ไปใช้มามา มา ตามมา โอ้ ไปใส่นอ ไปใช้บอกก่อน บอกก่อนไปข้างนอกหรือไปข้างไหน
นั่ง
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 นั่งไงใช่
ไป
ไปใส่ ยายฉันตัว
นั่ง
บอกยายก่อน
นั่ง
ยาย พาพารอดไปหน่อย ยาย ยายพารอดไปหน่อยบอกไป เงินดึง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  ไหน ดึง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 
ยม
โอ้ยบาดเข่าโอ้ย อุ้มใครไม่อุ้มแล้วอุ้มบักเข่าไหม ตะโตโนโนตะโตโนตะโตโนโนตะโนโน โอ้เฮ็ดบาปเกิดมาเป็นคนชาติเดียวกันย่างบ่ได้เนาะ ยุ่งครบบ่ ไหนครบมองไหนบอกยายดิ ฮะ ครบตรงไหนครบตรงนี้ครบตรงนี้ครบตรงนั้นครบตรงนั้นครบตรงนี้ พูดพูดพูดเบื้องนั้นนั่นทุจ้าก่อนทุจ้า ทุจ้า ทุจ้า บุญรอดครับทุจ้า บุญรอดครับทุจ้า ตึม ตึม
ดำ
ตึม
ดำ
ตึม อำเภอตึม
ดำ
ตุ้ม ไปมันคือขั้นกระเจียวแท้วะมันเป็นอีหยังกับกระเจียวนี่ หืม นอนน้อยนี่เป็นหยังนุ่งครบบ่ เบิง เบิง เบิงเบิงไปช่องบอกว่าเนี่ย จุ่ม
ดำ
ปุ่ม ตุ่ม ตุ่ม เมื่อยวะ บุญรอดนี่บุญรอดนอนค่ะบุญรอดอยู่กับคุณยายนะคะยายก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ นะคะขอบคุณ ที่เอาหลาน โมหูแม่เขาไปใส่ค่ะได้ยินเสียงห้องยายก็เลยมาเบิงหลานค่ะ มาเบิงที่แท้นั่งห้องไห้อยู่ผู้เดียวแม่ อืม ทุกคาบก่อน ทุกคาบก่อนเร็วๆลูก
บะ
ทุกคาบก่อนทุกคาบก่อนทุจ้าก่อน จ้าก่อนจ้าก่อนจ้า
บะ
บอจ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อน จ้าก่อนค่ะ มันเป็นยังจังขั้นแต่เก่าคือบ่ขั้นไหม จ้าขอจบคลิปแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย